บทอาขยานตนเป็นที่พึ่งแห่งตนของนายเพิ่มสวัสดว์วรรณกิจการอ่านทำนองสนอเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าไม้พึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรค่าหนึ่งพึ่งตนทนกัดฟันคิดบากบันตั้งหน้ามาน,นำกะสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติอย่ายามเหยียดผ่านหาว่า จะชอบวิชาอุตสาหกรรมเชิญเหลือกทำตามถนัดอย่าผัดวันเอาดวงใจเป็นทุนนุนนำน้าเอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสารกันผลจะบรรลุสูประตูชัยเงินและทองกองอยู่ประตูหน้าคอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ครับทสาย ซับในดินสินในน้ำออกคลำไปแหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอํานวย